ค่ะ
ตัวนี้ครับอาจารย์หลอด
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
เพิ่นฮู้ประวัติที่มาของสถานที่แห่งนี้
ค่ะ อืม
อาจารย์หลอด พอสิบอกได้บ่ครับว่า หม้องใดหม้องเพิ่นเทพภูมิเพิ่นแฮงอีหลี
อืม
ที่เฮาสิสามารถที่สัมผัสได้
อืม
คันแห้งดีกับที่อยู่ในโบสถ์
ค่ะ
เรื่องเมื่อกี้เนี่ยที่
อืม
หน้าพระอุโบสถ
เขาไปรับ
อืม
เนี่ยครับนี่ครับหลังเพิ่น
ครับเมื่อกี้นี้อาจารย์หลอดเห็นคนย่างอยู่ข้างพระอุโบสถ
อืม อืม
ซึ่งคนที่ไหนจะมาสูงถึง หน้าต่างของพระอุโบสถพี่น้อง
อืม
โอ้ยังขนลุกอยู่เลย
เนาะ
ค่ะเป็นจั่งใดเกาะอาจารย์ที่ว่าค่ะ
บ่จริงเห็นอีหลีอาจารย์หลอดเพิ่นเห็น
ผมเนี่ยพยายามเบิ่งอยู่หันเมื่อกี้เห็นบ่ที่ผมย่างเข้าไปอ่ะ
ว่า อา
เพิ่นเอิ้นผมไปเบิ่ง
ประตูนี่ประตูบ้านนี่หน้าต่างบ้านนี่มันคนย่างผมเห็นเงาไป
ๆค่ะ
ซึ่ง
ผมก็เลยย่างไปส่องเบิ่งออกไปประตูฝั่งนั้น
อืม
แต่เข้าไป
โอ้
แต่หน้าต่างมันบ่มีผู้ใดย่างได้ก็ย่างก็ต้องย่างเทิงขอบมัน
ข้างในนี่ ต้องสองคนเด้พี่พ่อ
อา
ต้องสองคนถึงสิสามารถ
อา
แม่นครับ
ขึ้นให้
อ๋อ
เป็นคล้ายๆว่า
คนเห็นถึงหน้าต่างของพระอุโบสถ
ให้ว่าพรหมภูนี่มาให้เห็นแล้วเนาะ
มันคล้ายๆเป็นเงานะครับเป็นเงา
อืม
พอไฟอย่างไรมันสว่างเนาะมันเป็นเงาๆย่างการไปผมเปิดหน้าต่าง
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้
อืม
ผมก็เลยย่างผมสงสัยนะว่า
เด้บัดนี้ อาจารย์หลอด
อืม
พวกคนย่างเทิงนี่บ่ผมก็เลยย่างเบิ่งมันบ่แม่นนี่
อืม อืมๆ
หน้าต่างที่เราเห็นนี่ครับ
ค่ะ
เห็นบ่มันตกลงต่ำ
อาจารย์หลอด
เออ
ย่างต้นใดอายุ300ปี
นี่ครับต้นนี้ครับ
ต้นนี้
ต้นนี้ครับต้นนี้
อืมใช่ค่ะค่ะอาจารย์มาทางพี่แหน่มาใกล้ๆยังอา
อันนี้ พ่อเสือของเมง
ค่ะ
บ่ทันได้อ่านของหนังสือ
ค่ะอืม
แต่ว่าก็คาดเดาได้ว่าน่าจะต้นนี้แต่ก็บ่ทันได้ย่างอ้อมวัดเพิ่นเด้อครับเด้อนี่เด้อ
อืม อืม
นี่ครับต้น
บ่ทันได้ย่างอ้อมสถานที่
อืม ช่วงย่างอยู่นี่ก็ขนคิงลุกยาบๆอยู่เดะนี่อาจารย์
แม่นครับ
เนาะช่วงย่างอยู่วัดเพิ่นนี่
ผมก็ยังเว้าไปเว้ามาก็ยังขนลุก
อืม ค่ะอ๋อ
ผมก็บ่อันนั้นเด้ผมจะย่างไปเบิ่งว่ามันแม่นบ่มันเป็นไปบ่ได้ว่าต้องเป็นคนย่างไปต้องย่างทั้งขอบริมรั้ว
ค่ะ อืม ค่ะต้องสองชั่วคนค่อยสิขึ้นถึงหน้าต่างเนาะ
ต้นยางยักษ์อายุ 300ปีพี่น้อง
แม่นครับคันคนต้องเห็นชัด เพราะมันย่างกายไฟไปจังซี่นะแต่ว่าพอดีมันเปิดหน้าต่างผมหันหน้า
อืม อืม
ไป
ทางนั้นพอดีเนาะ
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นมาเบิ่ง
อืม
ลูกเต้าซื่อๆไป
อืม อืม
ย่างไปเบิ่งหม้อง
นี่ๆแล้วต้นนี้นี่
นี่นะครับต้นนี้ครับ
โอ้
ขนาดจะคนโอบเนาะนี่เนาะ
นี่ครับ
อืม
มืดเนาะ
อืม
น่าสิบ่ต่ำกว่า5คนเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ครับหาคนโอบได้ครับ
อืม อืม ค่ะวัดบ้าน อ้นนะคะพี่น้องค่ะนี่ อืม ช่วงนี้เราก็กำลังสิมาดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
คือเก่าครับภายใน
ล้วนแล้วมีแต่
เก่าเป็นวัดเก่ามีศีลมีหยังอยู่แต่ว่าที่มือเพิ่นก็เลย
อืม อืม
เฮ็ดใหม่โละออกไถออกมาใหม่มันก็เลยสวยลง
อืม
เพิ่นโละแล้วเพิ่นมาบูรณะเฮ็ดใหม่สร้างใหม่
ค่ะ
ก็เลยย้ายค่ะว่าย้ายใหม่
วันเถาะ
อืม
ปราสาทก็อยู่ข้างในครับ
อืม
ปราสาทเพิ่นสิอยู่ข้างในเพราะ
ปราสาทอยู่ข้างใน
แม่นครับปราสาทเก่าเพิ่นนะ
เดี๋ยวนี้ปราสาทใหม่อยู่ไส
ปราสาทใหม่อยู่นี่บ่ทันมีครับ
บ่มี
อืม
มันบ่วัดนี่
บ่ทันมีครับตอนนี้กำลังเฮ็ดกฐิน
แต่ว่าเป็นของเก่าอยู่ในแมันบ่
อืม
แม่นครับ
อืม
วัดเก่าเพิ่นก็อยู่แถวนี้
ตอนนี้พ่อเสือ
เขต
อืม
ของเหม่งมาครับ พรสิทธิ์ที่ พรพารวยกับสิทธิ์ที่อาจารย์หลอดนะครับเด้อ
อืมอืม
อันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่เพราะเพิ่นมาฝากตัวเป็นศิษย์อยู่
อืมอืม
วัดบ้านโอนแม่นบ่อาจารย์วัดบ้านโอนครับ
อืม อืม
ครับผม ที่ว่าบ้านบวชก่อนค่อยเชิญของแม่
ขนลุกขนพองแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คน
ก็เลยมาตั้ง
8 ศอกไม่เห็นค่ะพี่น้องค่ะ คน8 ศอกไม่เห็นนะคะพี่น้อง
แต่เก่า
อืม อืม พอดีมันเฮือนใกล้ๆวัดมีงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เป็นเจ้าภาพ
อืม อืมมาธรรมดาพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าสิติดลิขสิทธิ์เขาบ่น้องพี่น้อง อืม
ข้างในเป็นของล่างเนาะอาจารย์เนาะ
นะครับของด้าน
มองนี่ร่วมนี่บ่ที่เป็นเมี่ยนเก่าเป็น
ครับมองนี่เป็นบ้านเก่า
อ๋อ
มันเป็น เมื่อก่อนมันจะเป็นดอนน้อยๆนะครับ
ค่ะ
เป็นดอนเป็นป่าหญ้าคาน้อยๆเนาะดอนเนาะเป็นป่าหญ้าคาแต่ว่าคนมาหาเห็ดเพิ่นว่านะครับ
ค่ะ
เห็ดหลาย
สิได้คู่คน
โอ้ที่เพิ่นว่าย่างเขามานี่
แม่นครับ
มายามใดก็หอมเห็ดไข่ยามนั้นแม่นบ่อาจารย์
แม่นครับแถวนี้แหละบ่ได้ใหญ่ครับบริเวณเพิ่นก็แค่นี้แหละ
โอ้
เป็นป่าเป็นป่า
จริงๆแล้วป่าอย่างที่เป็นเห็ดละโงกเด้
สิบ่แม่นเห็ดไข่
เห็ดไข่เป็นเห็ดไข่หอมเห็ดไข่ผู้ใดย่างเขามายามใดสิได้เห็ดไข่ออกไปแก้วไปหยังเลย
ครับแต่บ่กินทุกคน
อืม
แต่ก็บ่ถือว่าได้ขายแต่สมัยเพิ่นอยู่เนาะ
อืมค่ะ
พูดถึงว่า80 ปีย้อนหลังไปผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกให้ฟังต่อๆกันมา
ค่ะ
เพิ่นว่า
ตรง
ผู้ใดเขามาถือธาตุกับเพิ่นมีบุญสิได้ไปแก้วสุคนเพิ่นว่าอีแม่เราบอกให้ฟังบางมื้อเว้นอาจารย์
ค่ะ
โอ้
มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกได้เนาะ
ครับพออยู่นี่เป็นแปลกครับ
ไปย่างไปเบิ่งนำคุณ
เออ คือว่าได้ข่าวว่าอาจารย์มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ คือว่าได้ข่าวว่าเปิดประตูห้องน้ำไว้
นี่แหละนี่แหละ
มีอาจารย์อยู่นี่บ่
มีครับห้องน้ำนี่แหละห้องน่าจะเป็นห้อง ที่สามอยู่แถวๆนี้แหละ
บัดนี้อาจารย์นอนอยู่ไส
ผมก็นอนอยู่ในโบสถ์
ใน
โอ้
ในโบสถ์
เพิ่นมาให้เห็นบ่อาจารย์เพิ่นมา
ว่าเห็นบ่มันก็บ่เห็นคักกันนั่นนะครับ แบบว่า
ค่ะอืม
ความรู้สึกเฮากับเสียงบวกประกอบกับความเฮาอยู่ผู้เดียว
ค่ะ จ้ะ
มันก็เลยปรุงแต่งไปเลย
อ๋อ
ได้ยินเสียงแล้วก็คล้ายๆว่าความย้านของคนอยู่ผู้เดียวเนาะ
ค่ะ
ถึงจะถือศีลอยู่ก็ย้านอยู่เลยเนาะ
ค่ะ <laughs> มันเป็นเรื่องของอันธรรมดาของมนุษย์โลกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ มื้อผมมาถือศีลพอดีพอครูบาอยู่นี่เพิ่นเสียพอดี
ค่ะ
เลยได้เก็บดูเพิ่นยามมื้อเช้า
บัดนี้เนี่ย
โอ้
ครับ
ยามมาของน้ำมาผู้เดียว
มาผู้เดียวครับ
ก็เลยกลายเป็นหลอนซ้ำเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
แต่บวกกับเสียงเนาะครับ
อ่า
บ่ได้แจ้งที่เมื่อก่อนนะครับมืด
มืด
เพราะนี้เพราะมันมีงานไปปิดไฟซื้อเนาะ
โอ้
แต่ปกติมืดมืดครับนี่มีไฟ
โอ้
ขนาดคนบ่ย้านเจอเข้าไปก็ต้อง
ต้อง
ต้องมีแหละเนาะ
อ๋อ
ครับ
มีความรู้สึก
ตื่นๆบ้างแหละแต่ก็บ่ถึงว่ากับอันนั้นมาก
ค่ะ อืม
ไปย่างไปเบิ่งผมเบิ่งอาจารย์
อืม อืมไปพี่น้องตามอาจารย์ไปเบิ่งนี่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกวังหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะวัด อืม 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 อืม
ในแหละเป็น ป่านี่เป็นป่า เข้าไป
เนาะ ค่ะ
นี่นะครับ
เนาะ โอ้ ตรงนี้ก็มีพระพักบ่เนี่ยอาจารย์ กุฏิพระพักชั่วคราวแม่นบ่
ชั่วคราวครับ เพิ่นมา
มาปฏิบัติธรรมมาหยังเนาะ
ครับ ช่วงเข้าพรรษาเพิ่นมาอยู่นำปู่
ค่ะ
อะไร
ช่วงเข้าพรรษา
ช่วงเข้าพรรษาครับ พระเพิ่นจะมาอยู่ในนี้
เดี๋ยวนี้บ่มีพระแม่นบ่อยู่ คันให้อาจารย์หลอดมานอนผู้เดียว มากราบมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่บ่
ก็มาได้บ่ตอนนี้
มา ก็มาได้ครับ
ใกล้ห้องน้ำ ใกล้ห้องน้ำอยู่นี่อาจารย์
ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ว่าเสียนะ เพราะว่าเพิ่นสิมาแค่ถามไถ่ว่าเข้ามาแปลกๆ มาแบบว่าไม่มี
เอาจังซี่ มีโอกาสพ่อช่วยหัวเม็งสิมาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์หลอดอยู่นี่ ถ้ามีโอกาสจักมื้อหนึ่ง
มิถุนา
เอามาถือศีลเดือนมิถุนาบ่อาจารย์
แม่นครับ
ปีหน้าเนาะ
ปีหน้าครับ ต้องมิถุนาครับ เพราะต้องถือศีลเดือนมิถุนาทุกปี
อ๋อ ทุกปี
แม่นครับ ทุกปีต้องมาถือศีล
อ่ะ จังใดก็ต้องได้มานำล่ะ
สุดท้ายนี่ก็บางอย่างนี่ก็ว่ามันคนสูงคัก ไปส่องหน้าต่าง
เห็นครับ
เห็นย่างกาย
ครับผม
โอ้ย แล้วจนขนลุก
ตัวนี้เรื่องจริง
เออ ว่าอยู่ชวนกันไปเบิ่งหยัง
ผมก็ไปเบิ่งว่า
เออ
มันบ่สามารถ
มันบ่สามารถจะได้ คันได้ต้องย่างถึงขอบหน้าต่างข้างบน
ผู้ใดสิไป
คนสิบ่สามารถย่างแบบย่างเร็วขนาดนั้นได้ ย่างได้แต่ว่าต้องย่างค่อยๆ ย่าง แต่นี่แบบแวบ เพราะแบบบ่ได้เห็นหางตานะครับ เห็นแบบชัดๆ สิแหละ แต่ว่าแบบเร็วมาก
โอ้
ก็เลยสงสัย สงสัยก็ย่างไปเบิ่ง ก็เลยบ่เห็นผู้เดียว ย้านเพิ่นบ่เชื่อ เอิ้นไอ้ลุงช่วยเบิ่งนำเนาะ ไปเบิ่งนำกันช่วยกันแม่นบ่
แม่น
ว่าเป็นเห็นอีหลีเด้ ก็เลย
ค่ะ
เห็นว่ามันบ่บ่ได้ต่ำ
ไปเบิ่งแล้วมันเป็นไปบ่ได้เด้
เป็นบ่ได้ต่ำเลย เพราะว่าคนบ่ถึงเลยครับ
ย่างสบาย
คนสูงเท่าเฮาเนี่ยบ่ถึง
อยู่ขอบหน้าต่าง
ถึง 180 ก็จะบ่ถึงเนาะ ก็สูงขนาดนั้น
เป็นเรื่องที่แปลกเนาะ ไป อาจารย์เฮาบาดนี้
ขอบคุณหลายๆ เด้ออาจารย์เด้อ
ค่ะ
มื้อนี้ได้รับครูนำเนาะมัน
ครับ
ค่ะ รับครูก็ได้เห็นเพิ่นมาต้อนเฮาเนาะครับ
ค่ะ แสดงว่าเพิ่นมา
มาเบิ่ง มาได้เห็นเนาะ
ค่ะ อ๋อ
ไปครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์ค่ะ ค่ะ
ต้องการบรรยากาศกันไปพุ่นได้ก็สบายเลยได้บรรยากาศ บรรยากาศมันเงียบ